แมวเหมียวเล่าเรื่องไทยตอนวัดรอยเท้า
หุย เอ๊ะอืม โอ้
<laughs> ก้าวแต้มทำท่าวัดรอยเท้าเหมือนทรพีเลย
ทรพีอะไรกัน อะไรกันแป๊บเดียวลืมแล้วก้าวแต้มไม่ได้ลืมนะแต่ศรีสวัสดิ์พูดว่าก้าวแต้มวัดรอยเท้าเหมือนทรพีได้ยังไงก้าวแต้มเป็นแมวนะไม่ใช่ควาย
เป็นสำนวนจ้ะสงสัยต้องย้อนความจำเรื่องทรพีกันใหม่สรุปเรื่องของทรพีดังปรากฏในรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็คือเริ่มจากทรพาเป็นพญากาสร
อ้าวทรพาเป็นกาไม่ใช่ควายหรอกเหรอ
กาสรแปลว่าควาย
อ้าวเหรอ
ทรพาถูกพระอิศวรสาปให้ต้องตายเพราะลูกทรพาจึงฆ่าลูกที่เป็นควายตัวผู้ทุกตัวนางนิลกาสรซึ่งเป็นเมียของทรพาได้แอบไปออกลูกในถ้ำสุรการและให้ชื่อว่าทรพีทรพีรู้ว่าทรพาฆ่าลูกทุกตัวจึงหาโอกาสจะฆ่าทรพาแล้วคอยตามวัดรอยตีนของทรพาถ้าเท่ากันเมื่อไหร่ก็แปลว่ารูปร่างและพละกำลังสูสีกันก็จะไปท้าสู้กัน
นอกจากนี้วัดรอยตีนหรือวัดรอยเท้ายังหมายถึงบังอาจตีตนเสมอผู้มีพระคุณแสดงความโอหังเทียบความสามารถกับผู้ที่เป็นครูอาจมีความหมายรวมไปจนถึงอกตัญญูด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วสำนวนนี้ก็มาจากเรื่องของทรพีในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นี่ล่ะ ลองเชิงเริงร้องขนองไพร ไล่เลี้ยวเสี่ยวขวิดหินผา ตามสะกดบทจรทรพา วัดรอยบาทาบิดาดู เห็นเท่าเติบใหญ่คล้ายคลึง ก้ำกึ่งพอจะตอบต่อสู้ หมายขมิ้นจะเป็นศัตรู วันนี้ตัวกูกับบิดา จะได้รองฤทธิ์ขวิดกันประจันดูกำลังให้หนักหนา คิดแล้วแอบพุ่งซุ่มกายา จับกลิ่นกินหญ้าอยู่ริมทาน
ว่าแต่นี่มันรอยเท้าอะไรนะคล้ายของพวกเราแต่ใหญ่กว่า หรือว่าจะเป็นเสือ เมียวเมียว
เสือจะมาอยู่แถวนี้ได้ไง
นั่นสิ
พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขณะนี้มีเสือหลุดจากกรง ขอให้ทุกท่านระวังตัว และบุตรหลาน กรุณาอยู่ในบ้าน หากพบเห็นให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขณะนี้มีเสือหลุดจากกรง ขอให้ทุกท่านระวังตัว